โอ้ งานใหญ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับ โอมุสึเนาะ พี ซี สองร้อยครับ กับ สองร้อยสิบครับ ดูครับ ราชาบอดินของเรา ออกแล้วมีลื่นไหม มีน้ำด้วยเนาะ โอ้ ไม่ลื่นครับ ได้สบายสบายเนาะ ของเขาดีอยู่แล้วครับ <laughs> จำการอยู่ตรงนี้นี่ สี่คันครับ ห้าคันเนาะ <laughs> คันนี้ไม่ได้นับครับ สีเทาหรือว่าสีเขียวก็ไม่รู้ครับ <laughs> ดูในกล้องนี่น่าจะสีดำครับ เอ้า ยกดำใส่ครับ แหม่ แค่ดินน้อยๆลูกพี่ โอ้ แมคโครเลยเซ็งเลยครับ ตักดินไว้รอแล้วเนาะ <laughs> รถเยอะครับ ฝั่งนู้นก็เยอะครับ มีอยู่สองเจ้าเนาะ เริ่มทำงานครับตอนเที่ยง โอ้ เบาเหลือเกินครับ ขับนิ่มๆนะ แค่ดินเนาะ ดินติด กระบะดำเยอะครับ มาวันนี้นี่ไม่เห็นอาจารย์ไพโรจน์ครับ อาจารย์ไพโรจน์นี่น่าจะกลับบ้านแล้วครับ อาจารย์โรจน์เนาะ โอ้ รถไถก็ขยันครับ ทำทางครับ ดูครับ ดูรถไล่กันลงมาครับ โอ้ รถเยอะเหลือเกินครับตรงนี้ อาจารย์งานสร้างครับ งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับ ไม่รู้จะโฟกัสกันไหนครับพี่น้อง ดูรวมๆครับ ดูภาพรวมๆ โอ้ ล้อลากเลยครับ โซ่ครับ เอาแล้วครับ เริ่มตักแรกครับ พี ซี สองร้อยสิบครับ โอ้ฝนก็จะตกครับ ฝนตกนี่ทำงานไม่ได้ครับ ด้านข้างกันนี่สองร้อยครับ โอบุสึ ดินสวยครับโอ้ดินนี่สวยมากครับ ดินร่วนซุยดีมากครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ลอกพื้นตรงนี้แล้วก็น่าจะเก็บ แถวคูก็เสร็จครับ ถ้าฝนไม่มากวน <laughs> ฝนไม่มารบกวนนี่ก็เสร็จครับ โอ้ทำงานนี่เร็วพี่น้อง ใช้ได้เหมือนกันครับ พี ซี สองร้อยครับ ด้านหลังนี่ สองร้อยครับ ด้านหน้านี่สองร้อยสิบครับ แม่มีเปอะครับตัวนี้ เอ้าเต็มแล้วไม่ออกครับไม่ยอมออกเนาะ <laughs> เต็มแล้วครับ เจ้าของมัวแต่เล่นครับ <laughs> เล่นโทรศัพท์เนาะ โอ้มีน่วมนิดนึงครับเพราะว่ามีน้ำซึมเนาะ ตรงนี้ โอ้